ในช่วงมอบหมายงานนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ทำแบบฝึกหัดที่ครูโพสต์นี้นะครับ ในหนังสือคริสตศาสตร์นะครับ ซึ่งนักเรียนคงจะมีกันแล้วนะครับ อยู่ในหน้าที่ 10 นะครับ และก็เมื่อเปิดเรียนได้ปกติแล้วจึงนำมาส่งคุณครูที่โรงเรียนนะครับ เรามาดูกันนะครับ เป็นใบงานที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 พระเจ้ารักเรา เรื่องความสำคัญของการสร้างมนุษย์นะครับ คำสั่งคำชี้แจงนะครับ หรือโจทย์เขาก็บอกว่ามนุษย์ทุกคนได้รับการสร้างตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า และสร้างจากความรักของพระองค์นะครับ ให้ผู้เรียนเขียนสิ่งที่มนุษย์ควรทำเพื่อตอบแทนความรักต่อพระเจ้าอย่างน้อย 10 ข้อ พร้อมตกแต่งให้สวยงามอยู่ในหน้าที่ 10 ในหนังสือคริสตศาสตร์ของนักเรียนนะครับ ตัวอย่างก็อาจจะเป็นเช่น เราจะทำอะไรเพื่อตอบแทนความรักของพระเจ้าก็ แสดงความมีเมตตา ต่อสัตว์ นะครับ ที่เราพบเห็นหรือสัตว์ที่ได้รับ ความบาดเจ็บ นะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้น นักเรียนก็เขียนไป 10 ข้อนะครับ แล้วก็ทำการตกแต่งนะครับ วาดรูปวาดดอกไม้อะไรก็ตามที่นักเรียนพอใจนะครับ และนำมาส่งครูเมื่อเรามาเจอกันนะครับสำหรับการเรียนในวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ จบลงแล้ว กลับมาพบกับครูได้ใหม่ในการเรียนครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ เด็กๆที่น่ารักทุกคน